5 วิธีง่ายๆในการเอาชนะใจตนเอง วิธีที่1นะครับค้นให้พบเป้าหมายที่ตัวเราต้องการจริงๆเราต้องการบรรลุเป้าหมายเราต้องการครอบครองสิ่งไหนบ้างในโลกใบนี้เมื่อมีแค่ความอยากเนี่ยเวลาเจออุปสรรคปัญหามาปะทะโน่นนี่นั่นนิดหน่อยเราก็จะหัวใจสะอ่อนไม่พร้อมที่จะสู้และในที่สุดก็ยอมจำนนทำให้เราไม่สามารถเดินต่อได้เพราะเราไม่มีเป้าหมายที่เราต้องการจริงๆวิธีที่2นะครับต้องยอมแลกความเจ็บปวดระยะสั้นกับความพึงพอใจระยะยาวทุกสิ่งที่มีราคาเนี่ยมันจะต้องแลกมาด้วยการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองการเรียนรู้การยืนหยัดจากสิ่งที่เรายังไม่เก่งเรียนรู้ลงมือทำซ้ำจนเราเก่งขึ้นเนี่ยไอ้ช่วงที่เราเรียนรู้ลงมือทำซ้ำจนเก่งจนเชี่ยวชาญขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีความเจ็บปวดอยู่อะไรที่ง่ายตั้งแต่ต้นและง่ายตลอดไปมันจะไม่ค่อยมีราคาเมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้เนี่ยเหตุผลในการชนะใจตัวเองมันจะมากพอเพราะเรารู้ว่าธรรมชาติมันต้องเป็นแบบนี้แหละวิธีที่3นะครับหาเหตุผลที่มีความหมายต่อชีวิตให้เจอถ้ามีแต่เป้าหมายแต่ไม่มีเหตุผลรองรับที่เพียงพอเนี่ยทำไปทำมาสุดท้ายเราจะหยวนตัวเองเราจะสงสารตัวเองบอกว่าเฮ้ยไม่รู้จะเหนื่อยไปทำไมเอาแค่นี้ก็พอละเพียงแค่เหตุผลไม่กี่ข้อที่มันโดนความรู้สึกเนี่ยก็จะเป็นพลังขับเคลื่อนพลังยืนหยัดทำให้เราชนะใจตัวเองได้วิธีที่4นะครับพัฒนาอุปนิสัยด้วยการเปลี่ยนค่านิยมถ้าเรานิยามตัวเราว่าเป็นคนเหยียบขี้ไก่ไม่ฟออยู่เรื่อยๆไปเรื่อยๆมาเรียงๆหนักไม่เอาเบาไม่สู้ความสำเร็จไม่เคยปรากฏในชีวิตเราจะเป็นคนที่ยอมแพ้เร็วพอเจองานยากท้าทายไม่เอาละไม่รับละการที่เราจะเปลี่ยนอุปนิสัยเป็นคนละคนเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นคนละคนได้ให้เปลี่ยนจากข้างในลึกสุดก็คือค่านิยมเช่นเรานิยามตัวเองใหม่เลยว่าเราเป็นคนที่มุ่งเน้นความสำเร็จมุ่งเน้นความก้าวหน้าถ้าเราเป็นคนนี้เนี่ยเราก็จะมีพฤติกรรมที่ยืนหยัดนะทำประเมินเรียนรู้ลงมือทำประเมินเรียนรู้ลงมือทำอย่างต่อเนื่องแล้วเราจดจ่อกับค่านิยมแบบนี้เราจะไม่เคยวอกแวกไปคิดถึงความยากของงานเราจะคิดถึงแต่ความท้าทายและการฝ่าด่านไปให้ได้การเอาชนะมันให้ได้เพราะเราเป็นคนแบบนี้วิธีที่5นะครับมีความศรัทธาที่มั่นคงและมีความพยายามอย่างสุดพลังถ้าเรามีสองพลังนี้ควบคู่กันคือศรัทธาที่มั่นคงไม่วอกแวกไม่สั่นคลอนมุ่งไปข้างหน้าสถานเดียวแล้วใส่ความพยายามเหยียบคันเร่งแบบทุ่มเทสุดพลังเนี่ยในที่สุดความก้าวหน้าก็จะปรากฏให้เห็นทำให้เราเป็นคนที่มีมาตรฐานทั้งความคิดคำพูดคำจาการลงมือทำและความเข้มแข็งของหัวใจที่มันสูงขึ้นทั้งหมดนี้คือ5วิธีในการเอาชนะใจตัวเอง